น้องๆ โรงเรียนมุสลิมศึกษาจังหวัดสตูล TawanReview สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอายุเท่าไหร่กันแล้วครับ กี่ขวบเอ่ย ผมเริ่มตอนอายุประมาณ 4-5 ขวบ ตอนนั้นคืออยากจะเล่นนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสเลยนะครับ จนลุล่วงมาจนป่านนี้ทายสิครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ ตอนนี้อายุ 53 แล้ว เพิ่งจะเริ่มหัดเล่นได้ประมาณสัก 2-3 ปีนี่เองนะครับ แต่เวลาที่เราเล่นแล้วเนี่ยให้ความสุขมากมายมหาศาลนะครับ เครื่องบินเล็กบังคับวิทยุที่อาจารย์ลุสลีจัดอบรมวันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์กับพวกเรามากนะครับ เป็น guideline ให้เราเริ่มต้นตั้งแต่ตอนอายุยังน้อยๆอยู่ ดังนั้นนะครับ วันนี้ตั้งใจเรียนให้ดี รับรองมีประโยชน์แน่นอน เราสามารถนำความรู้ตรงนี้นะครับ ไปต่อยอดได้ในอนาคตนะครับ ไม่ว่าเราอยากจะทดลองทำเอง เช่น ตัดเครื่องบินเองนะครับ อยากจะลองทำเป็นจานบิน รถบิน กล่องบิน พรมวิเศษ อะไรก็ตามนะครับ ที่อยากจะบินเนี่ย เอาขึ้นไปบินท้องฟ้าเนี่ยบินได้หมด แม้กระทั่งกล่อง KFC เนี่ยครับที่เราไปซื้อมาเนี่ยก็เอามาทำเป็นเครื่องบินได้นะครับ
เฮ้ย โอ้โห โอ้ว้าว ว้าว ว้าว โอ้ย
นี่จะบิน 3D ครับ TawanReview สวัสดีครับ มีพี่ที่รู้จักกันบอกให้ลองทำเครื่องบินแปลกๆนะครับ ก็เลยลองตัด 3D ดูนะครับ ลำนี้ก็ ใช้ไอเดียมาจากว่าวจุฬานะครับ รีวิวสวัสดีครับ หลังจากที่ The Fish EP 1 นะครับ บินหักไปเรียบร้อยนะครับ ก็เลยทำตัว EP 2 ขึ้นมาเลยนะครับ ก็ทำให้มันเหมือนปลามากขึ้นนะ This is TawanReview Channel. Today we have a flight test for the U4 airplane.
โอ้ย
ใช้ได้ เยี่ยมครับ เยี่ยมเยี่ยม รับรองนะครับ อบรมวันนี้สนุกสนานแน่นอน แล้วก็นำประโยชน์ไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน และในอนาคตนะครับ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ด้วย อย่างทุกวันนี้ตัดเครื่องบินขายนะครับ จากที่มาเล่นเฉยๆเนี่ยกลายเป็นว่าเรามีรายได้จากเครื่องบินด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ลุสลีนะครับ ที่จัดอบรมกิจกรรมดีๆ วันนี้ให้กับพวกเราทุกคนบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ